หนาวดีป้าลุงเอ้ยหนาวดี เมฆบอกว่าหนาวดี ป้าลุงเอ้ยหนาวดี เฮ้ยหนาวเย็นเลยลิพี่น้องมื้อนี้นะ หัวข่อยหักก็มาเด้อคำมืดตื่นตาทูมาดังไพ่บานเนี่ย
ดังใหม่มาให้แมวพี่น้อง
อ่าตัว
สบายดีพี่น้อง
ดังให้หมาให้แมวหรือดังให้คน อ่าตัว ของผัวข่อย
ต้องดัง
มันสิไหม้เฮือนเด้อมันไหม้เฮือนเอามันบ่ทันเด้อเท้า
โอ้ยมีใหม่เอ้ย
เออ อันนั้นมันได้มีมันอยู่นะ
บ่บ่ ดังให้หมาให้แมวคือ
อืม ดังให้หมาให้แมว
ที่ต้นมันมันหนาว
มันสิไหม้เฮือนนั่นแหละดังให้หมาให้แมวมันลมๆเดี๋ยวนี้นะ อากาศเย็นคือพี่สังนี่อย่าดึงออกมันเย็นหัว
เดี๋ยวลงมาจอบอยู่
เมฆ ใส่หมวกให้ลูก
เดือยมากเลยนี่ไม่อย่างไง
ใส่หมวกให้ลูกนะแม่
มาเลย
ใส่ให้มันมันเย็นหัวน่ะ อ่าต้องใส่ทั้งปีนบัดนี้พ่อมันคักอลีเนาะ
นี่เป็น
อืมลูกก็ได้ เออตัวพี่ช่างว่าใส่ให้ลูกนั่นใส่บ่จบบ่งามก็ดอก
ต้องใส่มาจอด เอ้า ปุ๊บมาเลย
พ่อพี่บ้าน เย็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมือตีนเย็นเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ก็น่าสักแห้งได้นี่เนาะ
บ่แม่นแท้
ฮะ
แม่นแท้
แม่นแท้ว่าสักแห้ง ต้มน้ำอาบกัว เมฆยังต้มน้ำอาบอาบเย็นให้บ่ได้ดอกจังพี่น้องเอ้ย จังเนาะเมฆเนาะ ของผักจากผัวข่อยปิ้งเอ็นพี่น้อง ปิ้งจำเอ็น อุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มันเย็นมันกล้ามมันเป็นไข่เนาะพี่น้องเนาะ อุ่นมันร้อนก่อน เสียบเอ็นเสียบเอ็น เสียบเอ็นกับเจียวเพีย โอ้ยอากาศหนาวดีเนาะ สดข้าวเปียกเนาะมื้ออื่นเฮ็ดข้าวเปียกสู่ลูกกินบ่ แม่นหยังอันนี้กะ เดี๋ยวแต่มาเจาะมาเผาอยู่ อยากกิน อยากกินเสียบเอ็นบ่เมฆ หึ โอ้มื้อนี้หนาวแฮงอะดิพี่น้อง หึ แม่นหยัง บอกกับป้าลุงบ่ลูก ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงมาเบิ่งข่อยบ่สิ พอพอพอ ป้าลุงมาเบิ่งข่อยบ่สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ห่าน ห่าน เห็นแล้วเมฆเห็นแล้ว เมฆเห็นแล้วเมฆเห็นแล้วเมฆเห็นแล้ว กินเมฆกิน เอาตั้งก่อน
นั่นเราคอยซีมอนออกไป
เออหมดได้บ่หมดมัน ปิวผัดใหม่เฮือนใหม่ชาติได้จะบ่เห็นข่าวออก เออ ใหม่เฮือนพอแห้งแล้วบ่มีเฮือนอยู่ตายโลด
ไม่เกือบครับ
ซุ่มเขาเบิ่งเขาบ่ได้ว่าได้อันนั้น เขาว่าเวรกรรมหรือไดอืม
เอากินได้บ่น่ะ
เขาบ่ได้เว้าได้ว่า อุบัติเหตุไฟไหม้ เฮือนคนอื่นน่ะเขาเว้าอยู่แนวนั้น พอเฮือนเฮาครอบครัวเฮาเป็นอิหยังก็ตามนะแนวบ่ดีค่ะเวรกรรมเขาเอิ้น
กรรมตามสนองแหละ
อืมกรรมตามสนอง เขาสิเว้าแนวนั้นได้มันต่างได้กับ ครอบครัวอื่นนะเขาสิบอกจ้ะ อืม บางก็ อืม คันครอบครัวอื่นแหละ ยังเขาเอิ้น ภัย
ไอพี่บัต
ภัยพิบัติบ่หรือจังหั่นนะอย่างเช่นแบบ คือแบบ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮือนถล่ม เฮือนถล่มบ่น้ำท่วมบ่ภัยพิบัติเขาเอิ้น ถ้าแม่นเฮือนเฮาครอบครัวเฮาอ่ะนะ เวรกรรมตามสนองมาแล้วค่ะ มันสิเว้าแนวนั้นเข้าใจบ่ อืม ผมน้ำหน้า เพราะฉะนั้นแหละ ตัดไฟแต่ต้นลมรถ ทิ้งจากเล็กจากน้อยแอกอะ มอดไว้
เอาให้ลูกบิบิเฮ้ยเฮ้ยหัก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 นาออกมันอย่ามันแทงคอ อย่าล่มนะมันเสียบคอเคยมีประวัตินี่มาอมมาจำเอ็นแล้ว มันล่มนะพี่น้องแล้วมันเสียบคอ เอาเข้ามา เปลวไฟขน้ำดังไกลๆยังอุ่นเลย ยอมหับเนี่ย คือสิหิวเนาะเจ้ามื้อนี้กินหยังมื้อนี้แกงหน่อไม้
มันจะเอาไหม
ข้อยก็กินป่นกระปูเว้ยบ่ได้ลงคลิปดอก อยากฮ้ายพี่น้องเอ้ยคนรักเป็ดรักไก่แหละ เบิดแล้วบัดนี้
ใช้คนให้กิน
เจ้าของบ้าน เขายอเขาเนี่ย บ่ได้ขุดกบขุดเขียดหาปูหาปลาละเอ้ยขอ มันหนาวขอ หนาวเฮ้ยขี่รถมาหนาว โคตรหนาวเลย
มือตัวเดียวไปสองตัวสามตัวไป
อืมบ่อุ่นเลยเสื้อตัวนี้ บางๆ
เนี่ยเสือคอยสักให้แล้ว
เสื้อเจ้าหนูใส่บ่แม่นซื้อให้แหละ อุ่น
มันหนาวมันสูใส่ได้หนาว เสืออุ่นนึง กินยังก็กินน้ำมันน้อยๆนะ
กินแล้วก็คายทิ่มเนี่ยตัวนั้นมันยังเหนียวนี่
หยำน้ำน้อยซื่อ
หาจากองศาเลยอุณหภูมิ จะไปเช็คอุณหภูมิบ่
ถาม Google เด้ ถามสิริมันหูบ่
คอยเช็คบ่เป็น
ไปเอามาโทรศัพท์ที่บอก ปึกอะไรนะมึงเนาะ
เจ้ามาเรา
ลาดแต่เหตุเลือดนั่นแหละ
อยู่พุ่นละลืมปะไปพุ่น
อืม หยาบใส่ละหมาอีกแต่
มันบ่ติดคอนบ่เฮ้ย
ใหญ่อะใหญ่ไว้เดียวอยู่เนาะเฮา
เออ
เนาะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใครเป็นมาตัวผู้มาตัวแม่คนบ่มักเลย
ลาดขึ้น ของแม่แล้วตัวหนึ่งค่ะ
หึเอาเมื่อแล้วบ่บ่เอาเมื่อมันเป็นคู่กันน่ะ เป็นคู่กันซะเอาเมื่อแล้วบ่
บอ มันใหญ่ขึ้นเมื่อ
อืม
ฝากเลี้ยง คนคนละโตขึ้นว่ะเออตัวสีดำของเอา
เอาตัวสีน้ำตาลแล้วเป็นหยังโอ้ยเอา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 เบิดสองตัวแหละสิซื้อนำลาวซะ
ตัวสาวพัน
เออเอา เอาเลยเนาะ เอาหาซิปเลยหาซิปเลยเนาะ อยู่นำกันแหละเป็นหมู่กันสู่สองตัวน่ะ พอได้ลากคนขี่ลักไก่ละ สั่งบ่มีมาเห่ามาหอนเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก ไก่ก็เสีย
มันเห่าเลย
เสียไปเสียตัวแพงซ้ำ
เสียตัวเดียวขนาด
พันบาทกูก็ซื้อมาตัวนั้นนะ ที่บอกนะ ความแพงเนาะ มัก มักทรงและมักลีลา แต่อย่าละเขาเอาไปแต่ก็เครียดได้พี่น้องเครียดได้มามาหลักรอบนี่เครียดสุดเลย อย่าให้จับได้เท่านั้นแหละ
เขาไปต้มแล้วนะเอ้ย ต้มก็บ่แซ่บแล้วไก่เผา
เขาบ่ต้ม ขัดไก่งามปานนี้แหละเขาบ่ต้ม เขาต้องไปขายขายออก ค่อยค่อยเชื่อเลยว่ายังบ่ทันตาย เพราะว่าไก่งามมันเป็นราคาอยู่แล้ว ไก่งามกับกับตีเก่งๆนะมันเป็นราคาอยู่แล้ว
เอ็นไอ้รอหน้าเอ้ย เฉพาะสองขีดเนาะ มึงนั้นไม่ใช่เอาให้กินเนี่ย
นอกจากโจรที่ว่า
มันพอมันกัดทุก กัดดึงออกมา
โจรที่ว่าบ่รู้จักความอีหลีแหละอันนั้น
อืม อย่าบังเลยอืม ป้าแล้วมันบ่เห็นหน้าเห็นหนวดตัวเลยนะ ยำยำยำแล้วก็คายให้มา โอ้ย อ่ะแมว แมวตัวนี้จับได้เลย มันให้จับเลย
อย่าซะเฮ้ยอุตส่าห์ได้เรียกมาแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยงเนี้ยคอยไปเลี้ยงตัวใหญ่ เขาเลี้ยงตัวน้อย
อืม นี่ออกอาหารกระวัดระวังเอา
มือเว้นนี่โตบักใหญ่เลยสามตัว อ้วนอ้วนตัวไหน สีคือกันเบิดนะ จะมีตัวเดียวนี่หาจับนะมีตัวนี้ มีตัวนี้มันหาจับเลย โอ้ยเนาะไปบังเหรอ อือ <laughs> เห็นอยู่เลย
กินได้บ่เมฆ
เอากินได้บ่อ่ะ
มันก็อุ่นแกงใหม่ อุ่นไว้หน่อย
ปรุงเลยไหม เอามากินเลย
มันอยาก
อืม อะไรกันน่ะ จะซื้อยังไม่ค่อยกินเนี่ย
เอ็นยังอยู่
น้ำมัน ปานั่นห่วงกูอ้วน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 ซื้อแต่น้ำมันให้กูกิน
อ้าว เจอพูดแล้วไอ้สองขีดนะ
อืม ซื้อกระเปียกกระโบ เนาะเมฆ กระเปียกเข่าสิสุดฮ้อนๆสิ
ไปแล้วพี่น้องเว้ย
บังอยู่อันนี้ก็จักแม่นยัง เบิ้งตั้งเชิงเป็นอะไร อืม
อืมไปเลยห้ามไปห้อยที่ ที่น้ำตกมาผักจากของดีอยากเป็นเนาะ โทรหาก็บ่ได้เนาะ มันแม่นางงาม
จะชีเบิร์ดเลยจังสิวัน
นาว
มันมีแต่น้ำมันลูกเอ้ย มันมีแต่น้ำมันนี่ติดเหงือกไปว่าอะไรนี่น้ำมันน่ะ
นางงามสลาตัน แหนมขาย
ก็ไปทำไม
มีแต่น้ำมัน
กินได้บ่ลุง ดอกหมี่ด้วยลูก
นี่เราต้มหมี่ฮะลูก เอามันใหม่ได้นะค้างที่มีนะ
ดอกหมี่เอากินบ่ได้ครับ
ซื้อน้ำมันมากินได้ไหม ปิ้งอะนะฮะเฮ้ย ปิ้งมันบ่
อืม เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย